สวัสดีครับ คุณผู้ชมขอต้อนรับสาวกกิเลนผยองเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีทาง Main Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักเตะที่อยู่ในกระแสนะครับ เจ้าหนุ่ยศราวุฒิมาสุข นักเตะธรรมดาธรรมดาจากดิวิชั่นสองที่ย้ายก้าวกระโดดขึ้นมาสู่ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆ เราจะได้รู้จักตัวเจ้าหนุ่ยเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆของเขาที่ยังไม่เคยมีใครรู้มาก่อนครับ
ในเมืองที่มีแต่ปัญหามองขึ้นไปบนฟ้า สิ่งใดที่เราตามหาไขว่คว้าทั้งมากมาย ความฝันนั้นยิ่งใหญ่กว่าจะเจอ
สวัสดีครับหนุ่ย
สวัสดีครับ
ครับ เมืองทองทีวี ขอต้อนรับเข้าสู่หนุ่ย
ครับ
เต็มๆหนึ่งชั่วโมงนะ
ครับผม
ครับผมวันนี้เรามาที่ห้องของหนุ่ยฮะ
ใช่ครับ
อยู่แถวไหนครับ
เอ่ออยู่แถวแถวห้าแยกปากเกร็ดครับแต่เป็นอยู่ตรงถนนแจ้งวัฒนะ
อืม ครับ
ครับผม
เป็นอะไรครับคอนโด
เอ่อเป็นคอนโดครับเดอะคิดคอนโดครับ
พาไปดูห้องกันนะครับทำไมถึงเลือกมาอยู่ที่นี่ครับหนุ่ย
ห้อง ก็มันแบบสบายสบายครับเงียบดีแล้วก็บรรยากาศดีผมว่าแต่ตอนเช้าร้อนแต่ตอนกลางคืนบรรยากาศดีครับ
อืม อืมเพื่อนๆหลายคนอยู่ชองลีเซ่กันนะ
ครับ ใช่ครับช่องผมก็เคยไป
เออ ไปดูแล้วไม่ชอบ
ครับดูลึกลับไปหน่อย ครับนี่ก็เป็นห้องนอนครับผม
<laughs> เออ
ครับ
ห้องนอน
ห้องนอน
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวครับห้องนอนก็นอนคนเดียวแต่มีหมอนหลายอันหน่อยเผื่อรับแขกอะไรด้วยอย่างนี้ครับ
อ่า
ครับแต่ห้องข้างนอกก็เปิดดูวิวบรรยากาศดูรถตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเป็นห่วงเหมือนกัน
เป็นห่วงเหมือนกันครับแอบมาดูตลอดแล้วครับ บางทีก็เปิดดูให้ลมพัดเข้าไว้ครับ
<laughs> อ่าครับในห้องนอนก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
ครับไม่ค่อยมีมีแต่ผ้าห่มหมอนแต่ติดหมอนข้างครับหมอนข้างสองอัน
อืม
แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าด้านนู้น
ครับ อ่ามาดูตู้เสื้อผ้าด้านนี้นะครับ
ครับ ครับ
จะเห็นว่ามีที่รีดผ้าก็แปลว่าเป็นคนรีดเองไม่จ้าง
ต้อง มี ครับ รีดรีดเองครับซักก็ซักเองครับ
จริงอ่ะ
ครับแต่จะเอ่อพวกบางชุดที่แบบว่าชุดสูทอะไรเงี้ยจ้างซักดีกว่า
อ่า
ครับ
ครับมาดูตู้เสื้อผ้าของ
ตู้เสื้อผ้าก็ด้านนี้ครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกางเกงกางเกงห้อยกางเกง
สลาวุธ อ๋อแยกชัดเจน
ครับข้างล่างก็เป็นถุงเท้าฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อ
อืม
เสื้อกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อฟุตบอลซะมากกว่า
โอ้โหเยอะแล้วครับเสื้อฟุตบอลอย่างเดียวครับ
เออ ครับก็ยังจะมีส่วนใหญ่จะเป็นของมหาลัยด้วยนะ
ของมหาลัยก็มี
เป็นเสื้อมหาลัยที่จุฬาส่วนใหญ่
ครับ ของเมืองทองก็เป็นชุดพวกนี้แล้วก็อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มีเสื้อเสื้อเมืองทองก็มี หลายตัวอยู่
ครับ
สงสัยส่งซักมั่งแล้วก็เก็บไว้ข้างล่างชุดแข่งฤดูกาลที่แล้วเก็บไว้อยู่ครับ
อืมสไตล์ของศราวุฒิมาสุขเป็นยังไงครับสมมุติว่าไม่ได้มีซ้อมแต่งแบบไหน
ก็ สบายครับเสื้อยืดตัวหนึ่งกางเกงอ่าผ้าร่มแค่นี้ก็พอแล้วครับครับผม
แบบนี้ เออแล้วชุดหล่อเวลาไปธุระอะไรเงี้ยตัวไหน
อ๋อก็มีชุดหล่อก็จะมีพวก ก็เป็นเสื้อยืดธรรมดาเหมือนกันนะครับเสื้อยืดแล้วก็กางเกงก็จะเป็นกางเกงขายาวแล้วก็รองเท้าแค่นั้นแหละครับ
อืมแค่นั้น
ครับผม
ครับนี่จะเห็นว่ามีเสื้อของ
ทีมชาติครับ
ทีมชาติก็ยังเก็บไว้อยู่ใช่ไหมฮะอันนี้คือคือทัวร์นาเมนต์
ครับ ครับ ก็ได้มาตัวเดียวก็เลยต้องเก็บไว้หน่อยครับ <laughs> ครับตอนผมไปเก็บตัว
ตัวเดียวเหรอครับ ทัวทัวร์นาเมนต์ไหนครับเนี่ย
อ่านี่คิงคัพครับ
อืม ครับตอนนั้นยังเล่นอยู่จามจุรี
ยังเล่นอยู่จามจุรีครับ
เออก็ได้มาตัวเดียวก็เลย
ได้มาตัวเดียวก็เลยเก็บไว้ครับผม
ภาคภูมิใจ เอ้เบอร์สิบสองนี่เป็นแฟนคลับไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม สงสัยเป็นแฟนคลับเมืองทอง
<laughs> ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงโต๊ะเครื่องแป้งนะฮะ
ครับผม
เติบโตจนวันนี้ยังไม่เคยมีความรักอยากที่จะรู้จัก กลับโดนมา
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวเครื่องแป้งก็จะมีพวกเครื่องสำอางนิดหน่อยอันนี้ก็ผ้าห่มไว้ผ้าห่มผืนเล็กไว้ปูสำหรับแบบอากาศ
เออ
ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี่ก็เป็นลำโพงไว้เปิดฟังเพลง
อืม ครับเครื่องสำอางก็ดู double standard มากไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย
ครับไม่มีอะไรพิเศษครับ
อืมก็ใช้แป้งเด็ก
<laughs> ครับ
ไอ้นี่ก็เจลสำหรับใส่ผมแค่นั้นเอง
ครับใส่ผมแล้วก็มีนี่ครับ ครีมทาผิว
แค่นั้น
ลูกกลิ้งแค่นั้นนะครับ แล้วก็มีทาหน้าอะไรนิดหน่อยแม่เอามาให้อะไรเงี้ยครับ
เออ <laughs>
แต่ที่ขาดไม่ได้ผมว่าขาดแป้งไม่ได้ครับผมชอบทาแป้งอาบน้ำเสร็จต้องทาแป้ง
ทำไมอ่ะ ครับ
ทาตัวอะไรเงี้ยครับ
อืมครับแนวเพลงที่ฟังส่วนใหญ่เป็นเพลงอะไร
โอ้ผมฟังทุกแนวครับ
เออ
หมอลำ
หมอลำก็ฟังเหรอ
หมอลำก็ฟังลูกทุ่งก็ฟังสตริงก็ฟังสากลก็ฟังเหมือนกันครับ
เออ อ๋อเพราะว่าเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งอีสานเหนือใช่ไหม
ครับใช่ครับ
นะ
ฟังได้ทุกแนวเลยครับผม
ครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดคุยเรื่องตั้งแต่เด็กของเขานะฮะตอนนี้มาดูห้องกันก่อน
ครับ ครับ
มา ย้อนกลับมาดูตรงนี้ก็เป็นห้อง
เป็นห้องด้านหน้าห้องนั่งดูทีวีอะไรประมาณเนี้ยครับ
ห้องเหมือนห้อง อ่าทีวีทีวีของเราเองหรือว่าของที่นี่
ห้องรับแขกอะไรเงี้ยครับ อ๋อทีวีของที่นี่ครับ
อ้าวเขามีให้เหรอ
เขามีให้ครับมีแต่พวกไอ้ลำโพงอะไรเงี้ยผมซื้อเอง
เออ อืม
ครับ
ครับ ส่วนใหญ่ดูทีวีดูแนวไหนอะฮะ
ก็ดูแนวกีฬามากที่สุดแล้วครับ
เออ ครับ ก็ส่วนใหญ่ละครละครก็ไม่ได้ดู
ผมไม่ค่อยชอบดูละครครับแต่จะชอบดูรายการพวกตีสิบอะไรอย่างงี้มากกว่าชิงร้อยชิงล้านอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมขำ
แต่ส่วนใหญ่ก็ครับส่วนใหญ่ก็เป็นกีฬาเลย
ๆอืม
ดูทุกแนวทุกประเภท
อืม
ครับ
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ก็นั่งเล่นกันตรงนี้
ครับ
ว่ากันไป
ครับผม
นะฮะ
ชีวิตง่ายๆครับคนเดียว
<laughs> มาเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะครับ
ครับผม
ไป
ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำกับห้องครัวห้องน้ำก็จะอยู่ฝั่งนี้
เออ
ครับจะมืดหน่อยห้องน้ำเพิ่งอาบน้ำเสร็จพอดีเลย นี่ก็จะมี ตู้เย็นอันนี้ก็จะเป็นอาหารเสริม
เออ จำเป็นต้องกิน
ก็ตอนเช้าผมไม่ค่อยทานข้าวเท่าไหร่ครับผมก็เลย
อืม
ซื้อพวกอาหารเสริมมาใส่นมแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ แล้วข้างหลังนี้ได้ใช้บ่อยไหม
อ๋อไมโครเวฟใช้บ่อยครับ อันนี้บางทีก็ทำอาหารเองจะมีกระทะไฟฟ้าหุงข้าวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> เออ
แล้วก็จะมีพวกเนี่ยครับทอดไข่ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นทอดไข่แล้วก็จะมีพวกมาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะซื้อมาตุนไว้
เออเราจะเห็นสกู๊ปจากที่เกาหลีใต้นะว่าพกมาม่าไปกระเป๋าก็เล็กๆยังอุตส่าห์พกมาม่าไปอีก
แบบนี้น้อย ครับ ครับ โอ้ขาดไม่ค่อยได้ครับ
<laughs> ครับ
ขาด
ที่
รสชาติอาหารไทยไม่ค่อยได้
ส่วนใหญ่ทานอาหารเหนือหรืออาหารอีสาน
ก็ส่วนใหญ่ทานอีสานมากกว่าครับอาหารเหนือหากินยากแต่ในตลาดเมืองทองมี
อืม อืม เออ
ครับมีร้านหนึ่งชอบไปกิน
ครับที่ทำเองก็คือไข่เจียว
โอ้อาหารหลักครับไข่เจียวครับไข่เจียวไข่ดาว
ครับมาดูตู้เย็นดีกว่า
ตู้เย็น
ฮารุฮารามาก
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็บางทีก็จะซื้อนมเข้ามาไว้ซื้อน้ำผลไม้เข้ามาไว้ แต่ข้าวไม่ค่อยซื้อมาไว้เพราะบางทีไม่ได้ทำไม่ได้อยู่แล้วก็มันจะเน่าแล้วก็ชอบเอาไปทิ้งจะประจำเลยครับ
เออ
ส่วนมากซื้อมากินเองดีกว่า
ครับเห็นไหม น้ำพริก
อ๋อน้ำพริกครับ
น้ำพริกจะเยอะมาก
ครับ
นะครับเนี่ยคนลูกครึ่งอีสานกับเหนือจะแนวนี้ฮะกินน้ำพริกไม่งั้นจะไม่อร่อยนะ
ครับ ถูกต้องครับ
เอออันนี้ลุ้นโชคไหมฮะ
ไม่ไม่ครับ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เหมือนมงคลนะ
ไม่เกี่ยวครับ
<laughs> มงคลลุ้นโชคเป็นลังอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ครับ
ครับและนี่คือห้องของหนุ่ยศราวุฒิมาสุขฮะใช้เวลาอยู่บ่อยไหม
ก็ อาทิตย์หนึ่งก็อยู่ประมาณห้าวันเพราะ อย่างวันหนึ่งก็ต้องไปเก็บตัวที่โรงแรม
อืม
แต่วันไม่วันหนึ่งก็ต้องสองวันใช่ไหมครับเก็บตัวที่โรงแรมก็อยู่ถ้าอยู่ที่นี่ก็ประมาณห้าวันแต่เดือนที่แล้วเนี่ยโอ้โหเดือนหนึ่งอยู่ถึงสิบวันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ครับเดินทางบ่อยมาก
เออ เออ
ครับผม
จริงๆก็ไว้ใช้นอนซะมากกว่านะ
ครับใช่นอน
ไว้พักผ่อนมากกว่าเพราะเลือกเองว่าต้องการอยู่ที่สงบสงบ
ใช่ครับ
นะครับเบรกหน้าครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเรื่องราวของศราวุธตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะฮะใครที่อยากรู้เรื่องราวของเขาตอนนี้จะได้รู้กันอย่างเต็มๆครับตอนนี้พักโฆษณาสักครู่
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
ตอนนั้นเล่นตำแหน่งปีกขวาครับ
อื ครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่วินนี่ฟิชเฟอร์มาเห็นด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับตอนนั้นเอ่อตอนนั้นอยู่ระดับดิวิชั่นสองก็จะมี
เออ เออ
เอ่อทีมงานของเขาเหมือนพี่ง้วนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มาดูแล้วก็บางทีเชฟเฟอร์ก็มาดูด้วยมั้งครับครับ
ประหลาดใจไหมครับตอนนั้นเราอยู่แค่ดิวิชั่นสองแต่เราก้าวกระโดดเข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่เลย
ครับโอ้โฮประหลาดใจมากครับแล้วแบบยังกลัวๆเลยครับตอนนั้นแบบ
เออ
เหมือนไม่ค่อยอยากไปเท่าไรครับเพราะว่ากลัวแบบ เอ่อแบบว่าเอ๊ะเรากระโดดข้ามไปหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
คนอื่นมองว่าเด็กเส้นเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมกลัวเขามองว่าอย่างนั้นเหมือนกัน พอผมเจ็บแล้วล้มลงไปผมรู้เลยว่าต้องเจ็บหนักมาก พอไปเช็กเอ่อไปตรวจดูแล้วเนี่ยก็หมอบอกว่าต้องผ่าตัดนะเพราะว่าเอ็นไขว้หน้าขาด
อ่า ข้างไหน ข้างไหน
ข้างขวาครับครั้งที่สองข้างขวา
เอ็นไขว้หน้าขาดเลย
ครับเอ็นไขว้หน้าขาดหมอนรองกระดูกฉีก
ครับคิดว่าตอนนั้นจบไหมชีวิตการค้าแข้ง
ก็